ได้โชคตรงๆแม่ค้าหอบดอกกุหลาบมาถวายพ่อขุนช้างพร้อมขอเลขเด็ดงวดนี้ แม่ค้าหอบดอกกุหลาบห้าสิบเก้ามัดมาถวายพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีวัดไผ่แขกพร้อมได้เลขเด็ดงวดนี้สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจาก ซี เอ็ม ซี กลับไปเสี่ยงโชควันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วัดอุทุมพารามหรือวัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนางสาวนาตยาผู้เจริญแม่ค้าขายกุหลาบปากคลองตลาดพร้อมทีมงานที่โชคดีหอบดอกกุหลาบห้าสิบเก้ามัดมาถวายพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีหลังไปเข้าฝันให้เลขเด็ดพร้อมกับขอพรให้ขายกุหลาบได้ยอดทะลุเป้าทั้งนี้จึงเดินทางนำดอกกุหลาบมาถวายและเจิมฝ่ามือต่อเส้นวาสนากับหลวงปู่ดุสิตสุจินโนและไม่พลาดขอเลขเด็ดกับพ่อขุนช้างอีกครั้งพร้อมกระซิบขอพรได้เลขสองสามเก้าส่วน ซี เอ็ม ซี เขย่าได้เลขเจ็ดศูนย์โดยตลอดทั้งวันมีผู้เดินทางมาเจิมมือต่อเส้นวาสนากับหลวงปู่ดุสิตอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้การทำมาหากินประสบความสำเร็จเปิดโชคเปิดลาภบางคนนำโฉนดที่ดินมาให้หลวงปู่ดุสิตเจิมพร้อมเจิมฝ่ามือเพื่อให้ขายที่ดินได้เร็วขึ้นตามความเชื่อของแต่ละบุคคล